ากาศร้อนอยู่ค่ะ อากาศร้อน เหมือนพยากรณ์อากาศว่าล่ะ อีก ช่วงสิ้นเดือน ช่วงสิ้นเดือนก็คือวันอาทิตย์ ก็เลยบ่ทันได้มีรายได้เพิ่งจะมีรายได้ค่ะ แล้วบัดนี้ก็โบนัสนี่ทันได้ได้กับหมู่ก็สงสัยอยู่ว่า เอ๊ะเฮาสิจั่งใดเฮาจึงจะได้โชชอบ่ค่ะ <laughs> เอ้ยชื่อแปลกดี <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเด้อค่ะ อดเอา โอ้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เพราะว่ายิ่ง คือคล้ายๆกับว่าคันเฮาเว้าหยังหลายก็ยิ่งเป็นปัญหาไง ยิ่งเป็นขออันนั้นเฮาก็เลยเอ้ยไม่พูดดีกว่านะคะ ขอนั่งเงียบๆเรานั่งอยู่ตรงไหนเพื่อนก็ไม่เห็นค่ะถ้านั่งหลังสุดนี่บ่เห็นเลย ก็เลยว่าโอ้ยเดี๋ยวเฮาลองขยับมาตรงกลาง มากลางห้องสักหน่อย อีกสักพักหนึ่งเราดีสมัครแล้วไงได้รับข่าวดี ก็บ่รู้เลยค่ะ ว่ามันมีงานเนาะ เพิ่นก็มาหาว่าป้าอ้อยพาไปสมัครแหน่มื้อนี้มื้อสุดท้ายจักหน่อย จ้าไปลูกสาวพาตาสาไปหาหมอเด้อสาวอ้วนขอบคุณมากๆนั่นจอดอยู่ริมถนนนะคะก็จะมีเสียงรถ ฮ้อนอีหลีแม่ก็ว่าอยู่ฮ้อน อยู่สามเดือนเลยบอกหลานว่าเดี๋ยวมานั่งรออยู่เดี๋ยวจะมาจอดรถรออยู่หม่องข้างนอกเนาะค่ะคันเพิ่น คันเพิ่นนั่น สมัครเสร็จแล้วเพิ่นจะลงมาจากตึกนั่นก็จะก็เลยกลายเป็น โอ้ยสวัสดีค่ะคุณมะลิวัน คุณมะลิคุณมะลิลาโอ้ขอโทษ <laughs> คุณมะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ กินกันได้ไหมคะ อะไรนี่เตตะโชชะสวัสดีค่ะ ลงภาพนิดหน่อยเด้อค่ะ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ โอ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆค่ะ ไล่ย่ามใดสิไปเด้อสิไปหาสิไป ไปไปคุณตาแข็งแรงแข็งแรงตาสาแข็งแรง ดูแท้บ่ได้แท้มันจะเกี่ยวกับ มันจะเกี่ยวกับไลฟ์สดใช่ไหมคะโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากเป็นความรู้ค่ะเป็นความรู้ใหม่ พาหลานชายมาสมัคร งาน หา ขอบพระคุณหลายๆค่ะคุณอนุ เป็นเพื่อนกันมานาน เป็นเพื่อนแต่สมัยพากันเฮ็ด stream เนาะค่ะ จนว่าเราเสร็จแล้วเราเป็นความรู้ใหม่ไล่วันละชั่วโมงก็ดีเด้เนาะ ไล่วันละชั่วโมงจากสองอาทิตย์นะน่าจะน่าจะโอเคเนาะค่ะ ขอบคุณมากขอบคุณคุณคนรักหมาขอบคุณเพื่อนลาตรีขอบคุณคุณนา อืม ค่ะก็จะได้ไปรับเพิ่น ก็ขอให้เป็นวันที่โชคดีนะคะให้หลานสอบได้ได้ทำงานที่นี่ บ้านอยู่ใกล้ๆสนาม นั่นจอดอยู่ริมถนนนะคะก็จะมีเสียง เป็นเพื่อนกันมานาน เป็นเพื่อนแต่สมัยพากันเฮ็ด stream เนาะค่ะ จนว่าเราเสร็จแล้วเราความกรุณานะคะเราไม่รู้ว่าเราทำผิดอะไร เราเองก็อยากจะพบเพื่อนนะคะเพื่อนเองก็คงอยากจะพบเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ stream อ่าเพิ่งจะได้ทำ stream ตอน บ่กี่เดือนนี้เองได้ค่ะเพิ่งจะได้กลับได้ได้กลับมา แล้วก็เลยมาถูก ก็เลยบ่ทันได้มีรายได้เพิ่งจะมีรายได้ค่ะแล้วบัดนี้ก็โบนัสนี่ทันได้ได้กับหมู่ก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะเฮาสิจังได๋เฮาจึงจะได้ อ่าขนาด stream นี่ก็ stream นี่จะลงเป็นแบบตั้งเวลาค่ะ จะเป็นจะส่วนมากจะตั้งเวลาไว้ ดูแท้บ่ได้แท้มันจะเกี่ยวกับ มันจะเรียกกับไลฟ์สดใช่ไหมคะโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากเป็นความรู้ค่ะเป็นความรู้ไหมอ่าอัมอัมอมรัตน์ไหมอัมพารัตน์ไหมคะอัมพารัตน์ไหมคะ แม่มาเที่ยวสนามบินค่ะ แม่มาเที่ยวสนามบิน ค่ะขอบคุณมากๆที่แวะเข้ามา อ่าย้อนหลังนะคะยินดีหมดค่ะมามาช่วงที่ไลฟ์สดหรือว่ามาย้อนหลังนี่ละเลยละเลยเพิกเฉย เน้นแต่ stream ที่เจ้าของผ่านนะปรากฏว่ามันก็จังสิละค่ะ เพราะ stream กลายเป็นเด็กหลังห้อง ไปไปคุณตาแข็งแรงแข็งแรงตาสายแข็งแรง รายได้แล้วก็จะได้เป็นแบบเออมีกำลังใจขึ้นขอบพระคุณมากๆเด้อค่ะคุณอนุสิทธิ์คันคุณอนุสิทธิ์บ่บอกก็จะบ่รู้เพราะว่า จะเป็นคนเลยบอกหลานว่าเดี๋ยวมานั่งรออยู่เดี๋ยวจะมาจอดรถรออยู่หม่องข้างนอกเนาะค่ะคันเพิ่น คันเพิ่นนั่น สมัครเสร็จแล้วเพิ่นจะลงมาจากตึกนั่นก็จะโบนัส โอ้ยสุดยอดค่ะแสดงว่าได้ครบร้อยเหรียญแล้วเนาะได้เบิกแล้วบ่ค่ะคุณอนุสิทธิ์สุดยอดค่ะ ปรบมือให้เลยโอ้ยเก่ง โอ้เก่งมากค่ะเก่งมากสุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะ คิดอยู่ว่าโอ้ยเฮ็ดใดๆจะได้โบนัสอ๋อเราก็ต้องไลฟ์ด้วยเป็นเด็กหลังห้องสองมือแล้ว แม่ก็เลยว่า เอ๊ะจังใดสิกลับมาเป็นเด็กหน้าห้องได้เนาะ ก็เลยมาไลฟ์สดเนี่ย วันนี้วันดีค่ะ มื้อนี้วันนี้วันนี้วันดีค่ะ พอดีพาพาหลานชายมา ทำธุระขอบคุณกำลังใจค่ะคุณ อนุสิทธิ์โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
是。
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ รับชม แมนค่ะไม่ได้เจอกันนานเลยเพราะแม่เป็นเด็กหลังห้อง ตอนนี้นั่นแม่ละลูกจักหน่อยจักสามสิบนาทีจักเงาะจักวางจักข้าว บัดนี้เข้าบ่ได้ไล่โดน บนเกลือกระตะอยากหัวอยู่เด้ <laughs> จ้าไปลูกสาวพาตาสาไปหาหมอเด้อสาวอ้วนขอบคุณมากๆ ยังกินข้าวให้อร่อยอาจจะเหงื่อแตกจักหน่อยด้วยค่ะอยู่ในรถ <laughs> ปิดกระจก <laughs> เพราะว่ารอ แล้วตอนนี้รถก็หลายขึ้นค่ะเพราะว่ารถกำลังรอวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยจะมีฝนมาอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่จะเข้าหน้าหนาวเนาะ แต่จะเมียนความเพิ่นอยู่ค่ะเพราะว่ามันอากาศซุ่มเป็นร้อนๆจักหน่อยขอบคุณคุณคนรักหมาขอบคุณเพื่อนลาตีขอบคุณคุณนา อืม ขับไปรับเพิ่น สวัสดีคุณดาวเรืองจันย่อยศค่ะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาเต็มกระห้อน มื้อนี้แม่มาสนามบินลูกมาจอดรถอยู่ข้างสนามบินก็เลยมีเสียงดังจักหน่อยบ่เป็นหยังดอกเนาะ <laughs> ขอบพระคุณมากๆค่ะมาส่งพลังบวกให้แม่ขอบคุณมากๆแม่ แม่รายใดแล้วก็จะได้เป็นแบบเออมีกำลังใจขึ้นขอบพระคุณมากๆเด้อค่ะคุณอนุสิทธิ์คันคุณอนุสิทธิ์บ่บอกก็จะบ่รู้เพราะว่า จะเป็นคนอ่า ก็เลยพาเพิ่นมาค่ะขอให้เป็นวันที่โชคดีนะคะขอให้เป็นวันที่โชคดี ได้รับข่าว พอดีมื้อนี้มา ธุระปาปังก็เลยไล่ในรถซะเลยค่ะ <laughs> ลอก โบนัส โอ้ยสุดยอดค่ะแสดงว่าได้ครบร้อยเหรียญแล้วเนาะได้เบิกแล้วบ่ค่ะคุณอนุสิทธิ์สุดยอดค่ะ ปรบมือให้เลยโอ้ยเก่งอีพี่ว่าซั่น บางเพื่อนบ้านสวน อยู่นี่ก็แดดแดดบดบดอยู่หันแล้ว แต่มื้อนี้ จ้าไปลูกสาวพาตาสาไปหาหมอเด้อสาวอ้วนขอบคุณมากๆนั่งไล่อยู่ในรถเด้อค่ะนี่นั่งถ่าร้าน นั่งอยู่ในรถเลย เขาเสร็จตอนใดก็ขี่รถขึ้นไปรับเอา ลงปานใดแล้วไลฟ์สดก็คือไม่ได้บ่ได้ไล่เลยจังซี่แหมค่ะบัดนี้สิไล่อยู่ดอกวันละชั่วโมงจักสองสามอาทิตย์เนาะพอให้ได้รอบที่หนึ่งนำมาสมัครงานอยู่สนามบิน มื้อนี้มื้อสุดท้าย ร้านก็ได้ ผมก็บอกไป รอบที่หก